จะไม่รักได้ยังไง เฮ้ เฮ้
สวัสดีครับโอ้ยใกล้มาก ตรงไหนครับ สวัสดีครับ ก็ โอ้ยจริงปะเนี่ย ขอบคุณนะครับ ไปไหนครับเนี่ย <laughs> ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมนะครับสวัสดีครับ ผมชื่อเนทนะครับ อ่านะครับ ครับ จะบอกว่าอยากรู้ว่าใครเจอในครั้งแรกมั้ง โอ้ย คุ้นๆหมดเลย แต่ก็ดีใจนะครับผมที่ได้เจอกันอีกนะครับผมแล้วก็อ่า inter fan ด้วยนะครับฮัลโหล 你好 สวัสดีครับ บางคนก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าก็ดีใจนะครับผมเหมือนได้เจอ อ่า <laughs> ได้เจอแบบได้เจอใหม่ๆไงครับแต่คนเก่าก็คิดถึงนะครับ เออสีสันสีสัน น่ารัก ใช่ อืม จ้า จ้าอ่าแล้วมีใครมีคำถามไหมบางคนไม่เจอนานสบายดีนะครับ ทั้งสองเลยก็ได้ ครับผม ใครใครไม่เจอผมนานมั่งร่วมแบบสามปีมีไหมครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นใครหนึ่งปี ใครล่าสุดใครไม่ไปวันเกิดผมมั่ง ไม่ได้ไปใช่ไหมครับ ไม่ว่างนะใช่ไหมอ๋อวันนี้ว่างชอบมาไกลๆเลยสิ <laughs> เอาอยู่นี่เหรอ จริงปะเนี่ยไหนที่นี่อันต้องผ่าต้องไปเที่ยวไหน อ้าวไม่ไม่ได้มีมีต้องวิ่งงานวิ่งงานไปถ่ายงานต่อ ใช่ครับผม อ่าไปไหนครับ อ๋อโอเคโอเค อ่ามีคำถามหรือ question อยากจะคุยไหมครับผม เมื่อเช้าออกมากี่โมง เมื่อเช้าแต่งหน้า สิบเอ็ดโมงออก ไม่ใช่สิไม่ใช่สิบเอ็ดโมง เมื่อเช้าแต่งหน้า สิบโมง สิบเอ็ดโมงออกครับ ใช่ครับผม ไวเป้งเนี่ยเดี๋ยวเสร็จนี้ไปถ่ายเลย เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายครับ เพราะว่า ไม่น่า work กลัวไม่ทัน ก็เลยให้คิวเขาตอนเย็นแทนครับผม ใช่ครับผม สวัสดีครับ ใกล้ปิดแล้วแหละครับผม ผมก็ไม่รู้เลยครับ <laughs> เขาเขาแต่ตอนนี้น่าจะเป็นคิวที่สิบสิบเอ็ดสิบสองแล้วครับผม ใช่ครับผม ใช่ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ผมชื่อเน็ตนะครับ ไอ้บางคนยังไม่รู้ไงอยากขำสิอยากขำอ่า ชื่อจริงชื่อศิลภพครับผม มานิธิคุณครับผม ฮะ ยังไม่มีครับผม ใช่ โฟกัสเรื่องงานครับ เอาแม่ไม่ให้มี อ่า จีบต้องต่อแถวอยู่นะนี่ไหนไม่รู้เลย อ่าไม่ไม่รู้เลย ไม่รู้คิวแรกคือใครเหมือนกัน เธอไม่พยายามจีบเราหรือเปล่า เราเห็นเราเห็นเธอไปไปนู่นไปนี่มา <laughs> เราเป็นตำรวจอยู่แล้ว เออ ฮะ ครับผมอ่าสวัสดีครับ ฮัลโหล คนไทยไหมครับ อ้าว where you from? China. อ่า which city? อ่าหนานหนิง Yeah. So this is first time for this year? Wow, welcome to Thailand. Yeah. อ่า อืม สวัสดีครับ จ้าอ่ะชวนคุยไหมไม่งั้นผมก็ อ๋อ นะ เราไม่เป็นคนเจ้าชู้เราส่งจุบมั่วไม่ได้อ่ะ อ่ะแม่ อ่ะเรามาหาเสน่ห์เหรอ ครับ วันนี้ไม่ใส่ชุดนักเรียนมาเหรอครับ จบยังจบยัง คือมหาลัยแล้วโอ้ปีสองแล้วเหรอโอ้เร็วมาก อ้าวนี่มัน เออถ้าไม่ทักเมื่อกี้ก็ไม่มีเลยนั่นก็เกือบดีแล้วนะ ไอ้ครับ นอนนอนครบแปดแก้ว น่าจะได้แค่สี่ห้าแก้วครับผม อ่าก็ดีใจนะครับผมที่ได้เจอคุณหน้าคุณตากันนะครับ กินข้าวยังกินแล้วครับผมวันนี้กินอ่าข้าวมันไก่ครับผมแล้วก็หมูปิ้ง ใช่อิ่มเลย ไอ้นะครับ ยังเลยอ่ะคืออะไรครับผม อ่ะอ่ะเป็นคนสระบุรีเหรอจริงปะเนี่ยไม่ใช่อืมนี่ สระบุรีอยู่นี่ <laughs> อ่ามีใครอยู่จังหวัดรอบข้างไหมครับ อยู่สระบุรีเหรอครับสวัสดีครับเจอพี่ครั้งแรกไหมครับเนี่ย ครั้งแรกฝากติดตามพี่ด้วยนะครับผม อ่าฝากด้วยขายของอ้าวสวัสดีครับครั้งแรกเหมือนกันนะครับหรือว่ารู้จักผมครับที่นี่เหรอครับฝากติดตามผมด้วยนะครับผม ไอ้นะครับ อ่าขอบคุณนะครับ พี่พี่เนทใช่ไหมขอบคุณนะครับ อ่าดีใจนะครับดีใจครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับ ครั้งแรกอ๋อขอบคุณนะครับผม Welcome to my family นะครับผมอ่า อยากครั้งที่สองต้องมีนะครับ ไอ้อยู่คนสระบุรีเหรอครับหรือว่าอยู่กรุงเทพ อ๋อกรุงเทพอยุธยา อยู่โคราชเหรอครับผมอ่าบ้านผมก็อยู่โคราชบ้านผมอยู่ เออนั่นแหละผมก็สับสนเพราะว่าจะมีอำเภอสูงเนินกับเนินสูงใช่ไหมผมอยู่แถวตลาดแคพิมายอะครับ มันคือเนินสูงสูงเนินครับ โนนเนินสูงโนนสูงโอเค อันนะครับ ครับ หลง อะไรนะหลงทางอ๋อหลงเน็ตเหรอครับผม เน็ตมันไม่ดีจริงๆเลย ชอบทำให้หลง <laughs> ก็คือเราอะเข้าใจได้แต่คนที่เขาไม่รู้จักเราอะ <laughs> ครับผมก็มีคำถามไหมครับใครใครใครเจอผมครั้งแรกจริงๆโอเค จริงๆด้วยฮะไม่ ไม่เชื่อใจคุณนะคุณตาแต่ดีใจนะครับผมดีใจดีใจอ่า อ่าเดี๋ยว สุ่มดีกว่า สวัสดีครับ น้องน้องเจอพี่เนทครั้งแรกป่ะครับครั้งแรกเลยครับอ่าอยู่จังหวัดนี้ป่ะครับอ่า เรียนพยาบาลอยู่วันนี้หยุด อ่าวันนี้หยุด โอเค อ๋อวันนี้วันเสาร์ไม่บางที่เขาไม่หยุดไม่ใช่เหรอครับแบบ ออกเวรเข้าเวรอย่างนี้ไม่หยุด อ๋อ อ๋อเรียนอยู่สู้ๆนะครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยใช่ไหมครับผม กำลังใจหน่อยก็เอ่อเอ่อสู้ๆนะครับผมสู้ๆสู้ก็ถ้าเหนื่อยก็ไปฟังเพลง ดี เอ็ม ดี Music ได้ครับมีหลายเพลง หรือว่าอะไรนะ อ๋อนี่นี่ไม่ได้อยู่ใน ดี เอ็ม ดี Music ครับ ได้อยู่ในดูมันดีแต่ว่าโชว์น้องๆพี่ๆคนอื่นก็ร้องเพราะครับผมก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวอาจจะมีให้ฟังใหม่ๆรอไปก่อน ฮะ เพลงอะไรครับก็คำพูดคำเดียวตรงนี้เลย อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเดี๋ยวอีเวนต์หน้าไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะเดี๋ยวผมขอโอกาสไปอัดเพลงเพิ่มแล้วกันคิดอยู่ว่าเพลงในทุกคนอยากฟังเพลงอะไรเพลงในค่าย ใช่ต้องเพลงในค่ายสิครับ อ่าขึ้นใจ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดต่อนุ่นนิวกันขอขอยืมลิขสิทธิ์หน่อย ถึงความน่ารักโอ้โหจะเพิ่มความน่ารักไปอีกเหรอ เราร้องคนเดียวเลย ร้องคนเดียวเลย ไม่ให้หายใจเลยเหรอ เต้นด้วยเอ้ย ถ้าร้องคนเดียวนี่รู้สึกมีดนตรีมาแล้วอันนี้คือพี่ๆเตรียมมาให้เหรอ อ่ามาแล้ว ผมแอบเห็นพี่ๆแท็กในในใน X อยู่ใช่ว่าแบบมีดนตรีมาอย่างนี้
เต้นรอเต้นเลยเต้นแข่งเลย
เต้นอะไรคือจังหวะอะไรเอ้ย
เห็นเห็นน้อง
เฮ้ยน้องเขามีมัดคอร์ดด้วยเนาะ น้องเขาคือที่ไหนครับ ที่นี่แบบเป็นของที่นี่ใช่ไหมครับอ่า ฮะ อย่าเลยครับเขิน มีมีคำถามไหมครับผม อ่าอ่านะครับ โปรเจกต์อะไรเหรอครับผม ไม่ครับว่างครับก็เลยอยากทำจริงก็บอกว่างก็เอาพี่แม็กมาเจอกันหน่อยอย่างนี้ใช่ ใช่ครับนิดนึงติดแกรม <laughs> ตอนนี้ไลฟ์ตอนสามทุ่มเหรอครับจริงๆก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะน้อยมากครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นคือด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบเป็นคนชอบเก็บของเก็บทุกวันไม่มีหยุดก็เลยรู้สึกว่ากว่าจะอาบน้ำกว่าจะเก็บของอย่างเงี้ยแต่ก็จะพยายามที่จะแบบไลฟ์ให้ได้สามทุ่ม
แม่ไม่ไหว
ตีห้า
เน้นแม่ไม่ไหว
แม่ไม่ไหว
แม่ไม่ไหวจริง
แม่ว่ามันดึกไปใช่ไหมครับ งั้นต้อง ก่อนหกโมงอย่างเงี้ยเหรอหกโมงหกโมงเช้า
เร็วไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้า
บอกบอกล่วงหน้าสักครึ่งวันได้ไหม
ครึ่งวันเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวพยายามจะมาช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มแล้วกัน หวังว่ายังไม่นอนกันใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงบ้านเลยตอนนี้
ยังไม่ถึงบ้านเลยคุณแม่อยากได้กี่โมง อ่ะนะ
บอกก่อนบอกก่อน
อ่าสามถึงสามถึงสี่โมงอันนั้นเลิกงานหรือยังครับ เอาสามถึงสี่ทุ่ม
บอก
บอกก่อน จะได้ไม่นอน โอเค เอาจริงๆผมผมมาสเปซดึกๆอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบ ก็ หลับเลย คือเสียงผมมันน่าหลับหมดเวลาแล้วเหรอครับโอ้ย เออไม่อยากไปเลยอะแต่มันไม่ได้เพราะว่าผมผมไปถ่ายไวเป้งต่อไง อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้มากันหรือเปล่า จดถ่ายยิ้มถ่ายรูปหน่อย เอ้ยจำเลยจำ ที่ไหนเขาประกาศเลยไม่จบผมไม่อยาก spoil
เดี๋ยวพี่หลง เก่งมาก
อะไรนะฮะ ก็เพลงอะไรล่ะ <laughs> ก็อยากจะเอาจริงๆก็อยากจะเปลี่ยนเพลงแหละ แต่ยังไม่ได้อัดเลย ไม่
แท็กมาด้วยนะ
แท็กด้วยขอเขียนชื่อทุกคนหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะได้แท็กถูก อ่ะดอกอ้าวอย่างนี้ดีกว่าผมลงไปทุกคนต้องคอมเมนต์ ผมจะได้รู้ไงแอคไหนบ้าง บอกว่า มาค่ะมาค่ะมาค่ะเออ
ไม่ต้องเม้นก็รู้แล้วมั้ง
อะไรนะครับ ไม่น่ากลัวแต่รู้อยู่แล้วแหละว่าใครแอคไหน
ไม่เชื่อ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เห็นหน้าเรา
อยู่แล้ว
เดี๋ยวแกเช็คชื่อเห็นนะ เน็ตนอนเลยปะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน อย่างเงี้ยเหรอ
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเอาวิดีโอด้วยเดี๋ยววิดีโอ หลับตาเหรอครับ เอาใหม่นะครับ ทุกคนยิ้มนะครับ ไม่จะได้เห็นทุกคนไงเออ โอ้ยมีเวลาครั้งนี้แล้วบอกถ่ายเสร็จบอกชื่อ โอเคอ่าอันนี้จริงสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับเห็นทุกคนนะครับผม อ่าแอคไหนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่า อะไรฮะ เห็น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 ทุกคนเลย เห็นเลยเห็นเลย ขอขอกรี๊ดหน่อยได้ไหม โอเคเอา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรี๊ดอันนี้ ขอดังๆแบบเขาต้องจ้างเราอีกได้ไหม
ที่ผ่านมายังไม่ดังเหรอ เน็ตช่วยพี่กรีดด้วย พรุ่งนี้ซื้อลูกอมด้วยนะเน็ต พรุ่งนี้แจกลูกอมเลยนะ พรุ่งนี้แจกลูกอมเลยนะ
ขอยาแก้เจ็บคอด้วยนะ
อันนี้รูปหรือวิดีโอคะ รูปหรือวิดีโอ
ทุกคนกรี๊ดนะครับผม
เน็ตกรีดด้วยเน็ตกรีดด้วย
ผมกรี๊ดกรี๊ดแบบติดแกรม
ยังไงนะ
นะครับ
ติดแกรม พี่เน็ตกรีดให้ฟังก่อน
สามสองหนึ่ง ขอบคุณครับ เออ <laughs> พี่ป้า อายนะฮะ ยังลูกอมยังไม่เข้าเลยเดี๋ยวถ้าเข้าเราจะแจกนะ เจ็บคอเหรอครับผม อายนะ ซื้อแจกเดี๋ยวงั้นไปแมคโครกันดีกว่า <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ทุกคนมาก็เอ่อมาหาในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมใครที่เพิ่งเจอในครั้งแรกก็มาเจอกันบ่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับเดินทางกลับปลอดภัยนะครับ Thank you so much bye bye see you tomorrow see you tomorrow พรุ่งนี้ใครไม่ติดอะไรก็มาหาผมได้นะครับและสถานที่ไหนก็ ลองลองลองหากันเองได้ครับผมเพราะว่าจริงๆผมก็รู้แหละแต่ว่าไม่อยาก spoil ขอบคุณนะครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับไปถ่ายหนังต่อแล้วบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะไปมอมแมมแล้ว <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ ได้แล้ว
Test test ค่ะสาวๆ